มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับสงสารแพรวพราวมาส่งลูกสาวคืน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจแข็งมาก รีบอุ้มลูกขึ้นห้อง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ หลังจากได้พูดคุยกันแบบใจเย็นทั้งคู่สำหรับแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กทิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ล่าสุดแพรวพราวมาส่งลูกสาวที่โรงแรมคืนพ่อบิ๊กแฟนคลับหลายคนบอกสงสารแพรวพราวมากพ่อบิ๊กรีบโบกมือก่อนพาลูกสาวขึ้นห้องแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกใจแข็งใจเด็ดและชัดเจนกับการเลิกกันเหลือแค่สถานะพ่อแม่ใครที่อยากให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันอกหักผิดหวังไปตามๆกันค่ะ แฟนคลับสงสารแพรวพราวมาส่งลูกสาวคืนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจแข็งมากรีบอุ้มลูกขึ้นห้องขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ